นั่นน่ะตามตามตามรถเลี้ยวกันนั้นเลย
ขอชิ้นหนึ่งได้ไหม
หิวใช่ไหม ข้าวเย็นได้ไหม
วิ่งอีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา ห้ามตรงไป วิ่งอีกสิบ เมตร เลี้ยวซ้าย แล้วตรงไป วิ่งอีกห้าร้อยเมตร
แล้วก็หวาน
แล้วตรงไป
ต้องมาซื้อที่บางแสนที่ขายเป็นลูกอะ มันต้องเอาไปแช่ชั้นก่อน ต้องไปแช่ชั้น นี่ไปหาฝนก่อนหรือว่าไง
แล้วแต่โจ้
นั่นไปจอดไหน
เอาไม่ลองไปขอดูภาพหน่อย
โทรศัพท์
จะให้มันไปจอดข้างนอกแล้วเราก็ขี่รถไปเอารถที่ บ้านเอื้อก่อนแล้วก็ไป จอดที่ออฟฟิศนะไปเอารถที่คัน
ระวังรถจะเข้ามา จ้า อืม อืม
ลืมลอดด้านล่าง ลืมลอดด้านล่าง
อืมสวยจังเลยโอ้โห เขาเขียนว่าอะไรไอ้นั่นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
อย่างนี้แหละ
ไม่ใช่ข้าง
เมทัลกินหมูทะป่ะวันนี้ ฮะ
กินนะ
มีสาย
Baba,
เราไม่มีการบ้านเหรอวันเนี้ย ลอยกระทงวันไหนเนี่ย ฮะ เราลอยกระทงวันไหนเนี่ย
ลอยแล้วมั้ง
เราไปลอยอ่างเก็บน้ำบ้างไหม
เออ
รอบเนี้ย
เป็นรางวัล
รอบที่แล้วเราไปลอยที่ไหนนะชายหาด เราไปอ่างเก็บน้ำดีกว่า
ปีไหนไปลอยที่หนองปือ ที่เราไปวิ่ง ลอยอ่าง
เข้าไหนอ่ะ คือเราเข้านี่ป่ะ
ไม่ต้องเราไปเข้าด้วยนั้นก็ได้
อืม ก็นู่นไม่ได้ดิ
ทำไมไม่ได้
อ๋อ
ไปเข้านี่ไปเข้าไหนอ่ะ
ลืมไป
ทางประปาไง
นานแท้
ยี่แปดยี่สิบเก้าสามสิบ
น้ำพุเหรอ
คลิปอะ
ทำไมอ่ะ
ก่อนดูพลุปีแล้ว
จำได้
Baba, I can remember.
อะไรไม่รู้
Baba, I can remember. I show you remember. I will show.
พูดอะไรรู้ พูดอะไรวะ รู้เรื่องเลยภาษาอะไรอ่ะ ภาษาอะไร ภาษากัมพูเชียเหรอ ฮะ เกิดมาจากเขมรไง
มีหน้าไหมถ้าเราเอามาร้องไปเรียนด้วยเนี่ย เอาน้องเรียนปสามเลย
เข้าได้ไง เข้าไฟกั้น ถ้ากลางวันก็ให้เอาอะไรกั้นไว้
I show you.
ข้าวให้น้อง เออน้องซื้อเช็ดตูดให้น้อง
ไม่กินอะไรอ่ะ ไม่ต้องมีนม
ไม่ไม่มีนมป้า พ่อแม่มึงก็ไม่ผุดไปเข้าห้องน้ำ มันผุดได้แล้วเนี่ย ยังพดหยุดได้แล้วไม่ต้องใส่แล้ว
มันกินอย่างอื่นเป็นบ้างหรือยัง ต้องถามป่ะ เดี๋ยวนี้ไปซื้อฝั่งนั้นแม่
นะ
ไปซื้ออีกฝั่งนะ
ฝั่ง
อยากกินเบคอนมากกว่า
ฝั่งนั้นไม่อร่อย
มันอร่อยแต่มันไม่มีเบคอน
อ๋อ คนไม่มี
อืม
เราเรานั่งต่างกันนี้
อืม อยากกินเบคอน แล้ว ไปขี้ทั้งชาติ
โจระวังรถโค้งนะ
ไว้
อันนี้ไปเลยไหมหรือว่าเข้าบ้านก่อน
ไปเลย
ไปไหน
หรือวิทย์จะวิทย์จับเมทัลเข้าบ้านแล้วหนูไปกับแม่
ไม่เป็นไรไปไปพร้อมๆกัน
เดี๋ยวออกทางลัดดวิด วิท วิท เฮ้ย
ตรงนี้จะติดนานเหลือ
วันนี้เมื่อวานวันเกิดเมทัลเหรอ เมื่อวานวันเกิดใคร เมทัล
ตันพัทยาโทร ศูนย์ สาม แปด สอง ห้า สาม ศูนย์ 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 ไลน์ ไอ ดี แอท ฮิลตันพัทยา
แต่งตัวเสียโก้เลยป่านนี้
มาแล้วสนั่นโซเชียลรินรดาคลินิกกระจายความสวยครบจบในราคาเดียว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ อาสานี่แหละแต่งตัวเท่ๆเลย
เรื่องจริงไม่เดาเข้ามาพิสูจน์ที่รินรดาคลินิกพบความสวยแบบมีระดับเสริมจมูกเสริมคางตาสองชั้นปากกระจับสวยอวดโซเชียลในราคาเดียว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่รินรดาคลินิกพัทยาสายสองซอยสิบจองคิวความสวยโทร ศูนย์ แปด สอง สาม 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 ศูนย์ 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 เจ็ด อยากสวยอย่างฉลาดต้องไม่พลาดรินรดาคลินิก
น้องไม่คึกปลุก ไม่ตื่น เดี๋ยวหดเดี๋ยวหาย ฝันร้ายของชายหลายคน อยากแข็งสุดแต่สะดุดทุกที ปรึกษา Eternity Clinic พัทยา น็อกไม่สุดปลุกไม่ตื่น แก้ไขด้วยเครื่องกระแทก Shock Wave จบปัญหาเสื่อมสมรรถภาพ หายเร็ว ไม่ผ่าตัด ไม่ต้องฟื้น ชาว City Radio รับโปรสุดแกร่งแข็งต่อเนื่องจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปรึกษาแพทย์จองคิว ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ห้า สอง แปด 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 Eternity Clinic สุขุมวิทพัทยากลางติดแอมเวย์ช็อป คุณเปิดร้าน เราเปิดไมค์
เปิดกว้างให้ทุกร้านทุกธุรกิจมาแชร์ด่วน
City Radio ช่วยโปรโมทฟรี บอกชื่อร้านพิกัดเบอร์โทรมาที่ ไลน์ ไอ ดี at City Radio City Radio
นนตกวันนี้
nine point two five
โดยพัทยากราฟิกปริ้นท์ศูนย์งานพิมพ์ดิจิทัลออฟรับออกแบบและพิมพ์งานทุกชนิด พัทยาเหนือสาย สาม ศูนย์ สาม แปด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เก้า และ ศูนย์ สาม แปด สี่ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก
เอามาจดตรงจดไหน
จอดด้านหลัง
เอาแทงเลย เฮ้ย
เปรี้ยวหวานหวาน เอาปะ